สวัสดีครับเดี๋ยวอยู่กับ Meowcutecat แล้ววันนี้จะมาเล่นเกม Brookhaven นะครับ วันนี้ผมจะมาป่วนคนโดยการที่จะไปปล้นบ้านทุกคนในเซิร์ฟนะครับ โดยแต่งตัวเป็นอารัมจับเป็ดนะครับ มาเริ่มจากเอาอุปกรณ์ออกก่อนเลย เออ เอาตรงนี้ออกด้วย แล้วก็ต้องใส่เสื้อสีดำมีไหมต้องน่าจะต้องค้นหานะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นเนื้อสีดำก่อน เอ้ย เนื้อสีดำ โอเค แล้วก็แบบนี้ ได้ได้ หรือไม่ก็แบบนี้ โอเค ชุดมันต้องมีอย่างอื่นดิ มันต้องมีชุดที่เป็นสีดำล้วนเลยนะครับ เออ ชุดนี้จะได้หรือเปล่า ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยเนียน ลืม เอ่อ แบ็คเชิ้ตเจอเปล่า ไม่เจอนะครับ เออ มันก็ไม่มีอยู่ดี เอาเป็นว่า เอาชุดนี้แล้วกัน โห ไม่ มันเหลือแค่นิดหน่อยเองกว่าจะเนียน นี่ เนียนไหม เดี๋ยวดูก่อน เออ ก็น่าจะเนียนอยู่นะครับ ไป อ่ะ เริ่มไปบ้านหลังแรกกันเลยนะครับ <laughs> อันนี้ลืมไปนะครับว่าปล้นอย่างไรแต่นี้แหละครับ จะได้หรือเปล่า เออ ที่ปล้น เดี๋ยว ไม่มีใครอยู่ใช่ปะ มีใครอยู่ไหม ไม่มี ปิ้วปิ้วโอเค ถ้ามีนี่สวยเลยนะ ถ้ามีนี่สวย โอเค ได้ได้ได้อยู่ อุ้ยอ่ะเสร็จ เสร็จแน่ เสร็จแน่ บูม โอเค นี่ ได้มาแล้วนะครับ หนึ่งหลัง วิ่ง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 เลย เฮ้ยเฮ้ย เจ้าของบ้านไปไหนเฮ้ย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  เจ้าของบ้าน ใจเย็น ใจเย็น เจอเจ้าของบ้านเป็นตำรวจ เกือบโดนแล้ว บ้านต่อไป นะ ไม่ไม่ยังยัง ขอเป็น บ้าน เออ ดูเหมือนไม่ค่อยมีใครสร้างบ้านเลย อุ้ย เจอนะครับ เจออยู่ เจออยู่ จะเข้าไงดีอะ เนี่ย เขาอยู่ตรงเนี้ยเอง เขาอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเขาเห็นเปล่าเขาเขาเป็นสองสองแม่ลูกนะ ถ้าไปต้องหาให้ได้นะครับว่าใครเป็น โอ้ยยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนั้น เอ่อ จำใจเอาบ้านหลังนี้ดีกว่า อพาร์ตเมนต์คนนี้เขาใช้เป็นบ้านหลังนี้ เขาน่าจะรู้นะครับกลัวกลัวโดน โอเค อุ้ยเขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากลับมาว่ะเขากลับมาว่ะใช่ปะ กลับมาไหม โอ้ยเสร็จแน่ อุ้ยเขากลับมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องรีบแอบหาหาที่แอบเลย นั่นไงนี่ไง เกือบโดนแล้ว โอ้ยเมื่อไหร่จะได้ล่ะ ยังไปไม่ได้นะครับ ส่วนนี้เคยเห็นอยู่แต่จำไม่ได้ บ้านหลังนี้ปล้นไปแล้ว คือเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีใครเออ ไม่ค่อยมีใครสร้างบ้านเท่าไหร่นะครับตรง อันเนี้ยโดนไปแล้วรอเหยื่อคนนี้ โอเค เขาอยู่ห้องนี้นะครับ ผมจะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามันเห็นนะเขามันเห็นนะอย่านะ อย่าลงมาเด็ดขาดนะ เออตู้เซฟน่าจะอยู่ในห้องนั้นนะครับเออไม่รู้อ่ะ วิ ถ้าเขาเห็นนี่สวยเลย เดี๋ยวก่อน เห็นปะเห็นปะนี่ไม่เห็นไม่เห็น โอ้โหไม่เห็นก็อันนี้ละ เฮ้ย เนียนจัง วิเนียนอยู่นะเนียนอยู่นะ เฮ้ยหยุดหลบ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  เดี๋ยว ไม่มั่นใจใช่ไหม อืมเขามันเห็นอ่ะเขามันเห็นมากอ่ะ อยู่ละแวกใกล้กันมากอ่ะ จะโดนไหมเนี่ยโอ้โหสีแดงอีกอย่างนี้จะแอบยังไงเนี่ยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้แล้วไปบ้านหลังอื่น เนี่ยครับคือเหยื่อรายต่อไปนะครับโอ้โหเขาอยู่นั่น ปล้นไม่ได้ยังปล้นไม่ได้ โอเคโอเค อืม บ้านหลังนี้จะเป็นเหยื่ออ๋อมีบ้านอีกหลังนึง บ้านหลังนี้เข้าได้ไหมเข้าเข้าเข้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะ ถ้าเขาเห็นมานี่ซวยเลย อย่าอย่าอย่า อย่าเห็นนะ ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ ไม่มีใครนะ โอเค ได้อยู่โอเค นั่งตรงนี้นะครับแล้วมันจะมีที่ที่มันจะต้องเข้าได้ที่หนึ่ง ที่หนึ่งจะต้องเข้าได้ คือที่ไหน คือที่นี่ สวยแล้วถ้าเขาเห็นนี่ นั่งใหม่นั่งใหม่โอเค อ๋อตรงนี้เหรอ เฮ้ยไม่เห็นเลยอะ บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เอาไง โหไม่มีด้วยไม่มี มันน่าจะอยู่ใต้ตรงนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน มันต้องมีสักที่หนึ่งดิที่ลงได้อะ ถ้าหาไม่ได้ก็ จบ นี่คือบ้านของเออ อ๋ออันอันนี้ เฮ้ยไม่ได้ดูเลยเขาอยู่ไหนเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเขาเห็นมานี่ซวยเลย ถ้าเขาเห็นแล้วก็เดินมานี่ซวยเลย สวยสวยสวยดีกว่า เขาอยู่หรือเปล่า เฮ้ยตู้เซฟ จะโดนแบนหรือเปล่าโอ้ยตู้เซฟโอ้โห ขอปล้นหน่อยนะครับแล้วก็คามุยเฮ้ยคามุยคามุยคามุยโอเคได้มาแล้วโว้ยนี่เหยื่อรานต่อไป ได้นะครับกว่าจะได้มาสองบ้าน ยากพอสมควร เดี๋ยวขอส่องดูก่อนนะครับว่าเขาอยู่ไหนบ้าง อ้าวมีอีกบ้านหนึ่งสงสัยจะได้เป็นสี่บ้านแล้วมามา เออ อุ๊ย เขาโอ้โหเขาโลเพด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเลย เฮ้ยเขาเขาอยู่บ้านไอ้บ้าโอ้โห ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โหแก๊งตรงนั้นก็มี เอาอะไรไปรอดโอ้โห เป้าหมายนะครับคือบ้านนั้นเพราะบ้านเนี้ยเขาอยู่กันหลายคน จะมองทำไม ออกออกไปจากออกไปจากบ้านก็ได้นะออกไปซื้อ เค เอฟ ซี ซื้อแมคโดนัลด์อะไรแบบนี้ แก๊งตรงนั้นเขา roleplay กันนะครับ อ้าว เสร็จแน่ เสร็จแน่ ใช่ไหม เอารถออกไปเอาไปซื้อ เค เอฟ ซี ก็ได้เดี๋ยวเลี้ยง ออกไป ต้องลุ้นนะคะว่าบ้านหลังนี้เขาจะเปิดตู้เซฟไว้หรือเปล่าถ้าเขาเปิดตู้เซฟไว้แสดงว่าปล้นไม่ได้ เสร็จ บอกเลยคำเดียวเสร็จ ถึงบ้านหลังนี้ เฮ้ยไม่ใช่เนาะ โอ้โห น่าจะอยู่ ใกล้ๆละแวกนี้นะครับ ตรงไหน นี่ครับอ๋อ โอเคมามามาไปได้แล้วไปโอ้ย จบฮาพี่โลพี อ่ะใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับใครอยากต่อ อี พี สองก็คอมเมนต์มาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อ่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ